วันนี้แต่เช้าเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวมีรับพยานดูโซนิกนะคันนี้เพิ่งมาใหม่เมื่อวานบอกเลยแสนนิดเดียว มาลอง Estima กันหน่อยนะครับ FC นี่มาจากอุบลราชธานีเลยนะเพื่อนๆนะดูเลยฮะเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะที่รัก ดูความเรียบหรู นุ่มนวล ไม่เดี๋ยวมาลองดูซะหน่อย
FC นะนี่
คันนี้โอ้ขอบคุณมากๆคันนี้มันเป็น moonroof อันเนี้ยได้ feel เบาๆใช่ไหมครับแล้วส่วนตัวเนี้ยมันเป็น sunroof slide on เลยทั้งหมด แต่คันนี้จุดเด่นเขาคือว่าความนิ่มนวล เร่งดีด้วย อ้าวต่างไปอาพอดีเลยเนี่ย ชอบความนุ่มนวลของเขา ความสมรรถนะ ก็คือถ้าช่วงล่างไม่ดีเนี่ยนะจะแบบ เก็บหมดเก็บหมดรายละเอียดตุ๊กตักตึกตักเนี่ยมีหมดแต่ครั้งนี้เซ็นเซอร์ดีมากเขาเข้าของ แทบไม่ต้องเบรกเลยอ่ะปกติเมื่อกี้นะตึงตึงนะถ้าเป็นรถทั่วไปนะ คันนี้ก็ได้เป็นคันซิ่ง เปิดได้เลย เนี่ยช่วงเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth นะเห็นไหมฮะช่วงที่เวลาเตะเข้าสองนะไม่มีอย่างนี้เลย ลองดู เนี่ยบิด รถคนละเรื่อง
feel คนละอันกับ
ฮ่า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 
CRV เลย
ใช่ CRV ยังสู้ไม่ได้นะโอ้โหคนละอย่างนะคนละอย่าง
คนละเรื่อง
รถที่ถือว่า smooth มากนะ รับเข้าตัว ความเงียบนะครับแอร์หลังเป็นไงบ้างเนี่ย
เสียงไม่มี
ยังครับ
มัน
ยังกับรถดับนะครับ
อืม
จะหลงสตาร์ทรอบสองนะ
เนี่ย
อ๋อโอเค
แล้วก็พวกอย่าง
ใช่ไหม
ประตูใช่ไหมฮะแล้วก็ central lock ไอ้อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ control ได้ปิดเปิดจากคอนโซลได้เลยโดยที่เวลาจอดปุ๊บแบบคุณแม่คุณลูกจะขึ้นปุ๊บเนี่ยปิดเปิดได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวา
คอนโซลเนาะ
แม่อย่างกับผู้บริคุณแล้วก็รู้สึกซันรูฟเนี่ยกดปุ่ม slide on ได้ใช่ไหมน้องเอ็กซ์ลองกดให้พี่ก็ดูนะครับเป็น
ใช่ครับ
auto ด้วยนะครับกดทีนึงก็จะปิดเปิดได้หมด เนี่ยแล้วก็ตลบหลังขึ้น
โอเค
แล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะครับงาน โอ้โดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
ไป เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะยังไงเนาะ
อ่ะ ที่เหลือก็เดี๋ยวคุณลองขับสักหน่อยไหมอ่ะอันนี้นิดนึงอ่ะลองให้คุณอาขับหน่อยน้องเอ็กซ์ให้ได้ feel หน่อยสิว่ามันยังไงมัน
ได้ครับ
ได้ไหม
เรียบร้อย พร้อมซิ่ง
ไม่ถึงหรอก
ฮ่าฮ่า โอ้โห
ขับมันเฮียดู
อืม โอ้สไตล์เดียวกับเฮียเลย อะไรลูกพี่เลยอ่ะ ลองรถมันต้องลองอย่างนี้มันต้องลองให้รู้ ใช่ โอเค
เมื่อกี้เราพาไป test drive มาแล้ว ลองกัน ฮะ สะดวกสบายฮะ7ที่นั่งนะพับเบาะได้สไลด์ได้นะครับ คันนี้ขับดีมาก เพื่อนๆสุดๆเลยนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงอย่างกับป้ายแดง นะครับสตาร์ทรถเครื่องนิ่มมากเข้าเกียร์เหยียบเบรกปุ๊บนะครับไม่มีสั่นเลยนะครับเหยียบเบรกปุ๊บเข้าเกียร์ปุ๊บไม่มีแบบตึกๆเนี่ยไม่มีนะครับวิ่งว่างนี่นิ่มหมด สวยจัดนะครับ โหราคานี้บอกเลยว่า ต้องรีบเลยนะฮะแล้วก็เป็น moonroof นะครับแล้วก็เป็น sunroof slide on ด้วยนะครับมีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับมีหน้าจอด้วย
ต้องลอง
สวยจริงๆนะครับ มาจากอุบลราชธานีฮะไม่มีผิดหวังครับมาพีพีนะ โหนี่จบกี่คันครับเนี่ยเงินสดนะก็จะมีเชฟโซนิกนะฮะจะมาจากพัทยานะครับนี่คุณอาเนี่ยจริงๆจองไคอาไว้นะครับแล้วก็มารับเป็น Estima ไปแทนอันนี้มาจากอุบลเลยนะครับอันนี้ลูกค้าชาวต่างชาติ เวลไฟคันนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนพี่เก่งแวะมาหาเอามาอวดเฉยๆแต่คันนี้สวยนะแล้วตัว Japan ด้วยน้องนิว อ้าวลืมน้องนิวกับอุบล พี่ตุ๊กถามว่าตกลงนี่ยังไงแล้วน้ำยาไม่แถมพี่ใช่ไหมถามทุกคนเลย พี่ตุ๊กถามน้ำยาไม่แถมพี่ใช่ไหม ไม่แถมได้ไง
ใช่ครับพี่
อย่าตึงเสียไม่เอาปะ
เดี๋ยวจัดการให้เลย
แถมไม่เรียบร้อยโอ้โหน้ำตาจะไหลไปเดี๋ยวแถมน้ำมันพี่เขาด้วยน้ำมันเต็มถังแล้วก็น้ำยาอีกโอ้โหเดี๋ยวแจกให้ทั่วเลยเดี๋ยวพี่ตุ๊กรอน้ำยาสักครู่นะครับครับผม
นิวไปไหน ลูกค้าวันนี้ FC มากันเยอะมากๆครับผม PP ก็เลยจัดเซ็ตจุไปให้เลยครับผม นี่น้ำยาเรามี พร้อมเสิร์ฟให้ทุกท่านครับผมนี่ได้อะไรบ้าง1 2 3คราบฝังลึก เคลือบ
ส้มมะนาวเลย
สีรถยนต์โอเครู้เรื่อง5ขวด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้ำยาที่คุณคู่ควร
ทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่
มา
โอ้โห
ครบชุดเลย
พี่เขาขอขวดเดียว
<laughs> พี่ขอขวดเดียว
เราแถมกระจุยเลยนะ
ผมก็แถม
ก็
ขวดเดียวเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวไปหมุนหัวใส่พวกนี้มี refill ด้วย
โอเค
พี่ตุ๊กนี่ก็รออยู่นี่ก็รอแกร้องนะแล้วป่ะอีกคนนึงพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวขอถามนิดนึงเดี๋ยวพี่มาจบเชฟโรเลตใช่ไหม
โอเคครับ ครับผม
สัมภาษณ์นิดนึงที่นี่บริการดีไหมพอได้ไหม
ก็ เจ้าของกับลูกน้องโอเคมากเลยครับ
ถึงใจนะ
ดูแลอย่างดีครับผมดูแลดีมากครับ
โอ้โห ขอบคุณมากๆนี่มาจากพัทยา
ใช่ครับผม
ผมคุยกับพี่เลยนะพี่อ้อมแฟนพี่ใช่ไหมเรียบร้อยแล้วคนเนี้ยเจ้าของรถ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ตัวจริงครับ
นี่หรอ นี่หล่อเข้มนะเนี่ย
หล่อเท่หล่อเท่
โตมานี่น่าดูน่าดูนะเราอ่ะขอบคุณมากๆคุณทีวีเดินทางปลอดภัยนะน้องนิวส่งพี่หน่อย
โอเคครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงจะแนะนำเพื่อนๆอีกทีครับผมครับผม
ขอบคุณมากเลยน้องอีฟไปเดี๋ยวถ่ายรูปส่งเชฟโรเลตหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ตุ๊กอีกนิวตาม
ครับ
ผมไปอะพี่นะพัทยา
ไป
หนีร้อน
FC คุยกัน พี่เขาอุบลมาเมื่อคืนนี่พัทยาเมื่อเช้าโอ้โหเอ้าน้ำยาว่าไงเนี่ยแจกเหมือนกันอีก นี่เมอรี่คิดมาเป็นแต่ถุงเดี๋ยวเขาดูเลยสิ โอ้โหแต่ว่าเป็นขวด refill แล้วก็ใส่หัวหมุนได้นะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กลองไปใช้ดูหัวตัวนี้ผมแพงมากนะไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยเพราะตัวเนี้ยมันแข็งแรงพอสมควรแล้วหัวเวลาพี่ใช้ใช่ไหมครับพี่หมุนอย่างนี้นะชึบแล้วก็เปิดฝาขึ้น ไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่บ้านมีน้ำยาแบบที่เป็นโฟมอ่ะของผมสามารถใส่เป็นโฟมได้ด้วยนะเนี่ยหัวอย่างดีเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วกลับบนราชธานีนะครับไม่รบกวนแล้วสัมภาษณ์สักนิดนึงที่บริการพอได้ไหมคุณพี่
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
ได้อยู่นะ
ค่ะ
ถูกใจใช่เลย
ถูกใจใช่เลยค่ะ
<laughs>
คุ้มกับการที่ติดตามมานาน
เดินทางมาไกล โอ้ขอบคุณมากๆ FC เราเหมือนกัน
ร่วม2 ปีแล้วนะคะ
โอ้จริงเหรอฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ก็ถือว่าถูกใจยังไม่จบตามไปเติมน้ำมันให้จุกด้วยเต็มถังเสียงดังนะเดี๋ยวพี่เขาด้วยวันนี้หลายคันเลยขอบคุณมากพี่ตุ๊กสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับน้องนิวดูแลด้วยพี่สวัสดีนะสวัสดีครับ ไปดีพี่แหมวันนี้รถติดหน่อยเชิญเชิญเชิญ ขอบคุณพี่เก่งด้วยอุ้ยแวะมาหาแต่ละทีนี่เฮงๆเลยนะ นิวเดี๋ยวพาพี่เก่งไปเลี้ยงข้าวด้วยนะไม่พอละ เนี่ย <laughs> มันจะดีครับแหมวันนี้ขับไฟฟ้าอย่างหล่อเลยออกเดินทางเรียบร้อย เชฟนี่คือมุ่งหน้าพัทยา Estima น้ำมันเต็มถังด้วย
จะไปพี่
สุดยอดที่แจก แหวกแถกแถมแน่นอนขอเป็น FC นะ จริงๆพี่เขาดูเรามา2 ปีแล้ว
ใช่พี่
นะครับเล็งคันไหนไปคันนั้นมาไม่เคยทันบอกคันนี้ไม่ได้แล้ว
พี่เขาบอกว่าเขาติดตามเป็น FC ใน YouTube มาตั้งนานแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากๆ แต่คันนี้สวยมากพี่เก่งขับดีมากๆนิ่มจัดๆอย่างนั่งเครื่องบินนะฮะไม่ได้อวยนะ
นี่เหมือนนั่งเครื่องบินกลับอุบลแล้ว
3 ล้านกว่านะทำไม่เล่นไปขอบคุณมากเลยนะฮะแม่ เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งเชฟโซนิกด้วยทั้ง Toyota Estima เราด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยฮะแล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขด้วยนะครับ มา PP Auto Car นะต้องได้รถสวย
ถูกใจครับผม
ครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำมันเต็มถังเพื่อนๆโอ้โห FC ดีเราขนาดนี้นะ ติดตามมาเป็นปีนะครับต้องแจกทุกอย่างฮะ เรียบร้อยครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะฮะ ใช้ด้วยมีความสุขครับผม แหมมา PP Auto Car นะตอนนี้เราสวยถูกใจขอบคุณครับ